ครับคลิปนี้ครูจะมาพูดถึง หน้าที่ของนักพยากรณ์นะครับบางคนเข้าใจไม่ถูกต้องนักพยากรณ์ไม่ใช่ผู้วิเศษนะครับนักพยากรณ์คือคนที่สามารถอ่านหนังสือบนมือของคุณได้ ทุกคนมีหนังสือมาติดตัวมานะครับก็คือลายมือนะครับคือแผนที่ในชีวิตนะครับคือเรื่องราวนะฮะซึ่ง เจ้าของลายมือเนี่ยไม่สามารถอ่านได้ ก็แปลว่าเขาอ่านไม่ออกนะครับเราเป็นนักพยากรณ์นะครับเราเหมือนล่ามนะฮะเราเหมือนล่ามเราสามารถที่จะอ่านหนังสือของเขาได้เพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่แค่อ่านหนังสือของเขาให้เขาฟัง อ่านในสิ่งที่เขาอ่านไม่ออกให้เขาฟังนะครับแม่นไม่แม่นอยู่ที่ตัวเขาอยู่ที่เส้นนะครับอย่างที่ครูเคยพูดกับนักเรียนเสมอว่าคุณจะดูแม่นไม่แม่นอยู่ที่คุณเห็น นะครับคุณเห็นเส้นไหนคุณอ่านเส้นนั้นเส้นไหนที่คุณไม่เห็นคุณไม่มั่นใจนะครับอย่าพยายาม นะครับมันจำเป็นที่จะต้อง เล็งให้เห็นทุกเส้นนะครับเส้นไหนเหตุการณ์จะเกิดขึ้นมันจะขึ้นมาให้ชัดเจนนะครับคุณสามารถอ่านได้ชัด นะครับและอีกอย่างหนึ่งอยู่ที่บุญวาสนาของคุณด้วย นะครับเหมือนกับวาสนาเขาสูงกว่าบุญบารมีเขาสูงกว่าคุณไม่สามารถที่จะเปิดดวงเขาได้คุณไม่สามารถจะเห็นเส้นเขาได้นะครับแต่ถ้าคุณมีบารมีมากกว่าเขานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนักพยากรณ์จำเป็นต้องสร้างบารมีนะครับสร้างบารมีทำบุญนะครับเพื่อที่คุณจะได้มีบารมีที่สูงนะครับและคุณสามารถที่จะเห็นเส้นของเขาได้ นะครับอาจจะเป็นหลักความเชื่อด้วยแล้วก็เป็นหลักของศาสตร์ด้วยนะครับแต่หลักใหญ่ๆที่ครูใช้นะครับก็คือหลักของศาสตร์หลักของวิชาหลักของความรู้นะครับหลักของการค้นคว้าหลักของการศึกษา นะครับเราอ่านไปตามเส้นที่เราเรียนนะครับแม่นแน่นอนนะครับเพราะว่า ลายมือเนี่ยมันคือสถิติมันคือการเก็บสถิติที่คนยุคก่อนๆเขาเก็บกันมาแล้วนะครับจนมาถึงยุคเราเนี่ย มันไม่รู้กี่ร้อยกี่พันปีแล้วนะครับเขาดูกันมาตั้งนานแล้วไม่ใช่เพิ่งมาดูเมื่อปีสองปีนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยข้อมูลจาก ศาสตร์ต่างๆจากหนังสือต่างๆนะครับสามารถเชื่อถือได้นะครับจะกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ยอยู่ที่คุณเห็นกับคุณไม่เห็นนะครับ